It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, dirty.
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปจตุจักรนะคะ แล้วก็เออตอนนี้เราอยู่บน บี ที เอส แล้วก็จะสอนทุกคนขึ้น บี ที เอส ด้วยนะคะ เห็นตรงตู้ที่มีพนักงานใช่ไหมคะ ให้เราอ่ะเดินไปบอกเขาว่า เราจะไปสถานีไหน แล้วเขาก็จะให้บัตรเรามานะคะ แล้วเราก็จ่ายเงินเท่านี้เลย แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบกดนะคะ ซึ่งแบบกดเดี๋ยวเขามาทำให้ดูนะคะ ถ่ายตรงนี้ด้วย ไม่ได้ อ๋อ โอเคเขาจะไปหมอชิดเขาก็กดหมอชิดนะคะ ก็บวกนะ
อ้าวมันฟรี
มาฟรี ก็ฟรีเลยนะคะ ก็มาขึ้นได้ โอเค เสร็จแล้ว
ชาวบ้านโอเคเรา เดี๋ยวเราขึ้นไปรอ บี ที เอส นะคะ
อุ้ยลงมาพอดีมาก
Yayee พาอึนนะคะ Yayee พาอึน จะบอกว่ามันหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้แต่งตัวเป็นธีมอะไรคะ อ่า
อ่ะเราเอาตีติมเธอ
คน คนละแนวกันเลยอะ
เอาติมเธอมาก
Or fabric type face masks before entering the B T S SkyTrain system.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานี
หมอชิด
อาชิตแล้วนะคะ ถึงจุดมุ่งหมายแล้วเดินไปดีนั้นก็จะถึงตลาดจตุจักรแล้ว เวลาออกก็ต้องคืนบัตรนะคะผม
เหมือนกัน ยอยอทุกคนเราถึงหมอชิดแล้ว
ตอนนี้เรามีแผนว่าจะหาอะไรกินก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กิน
ใช่ ยังไม่ได้กินข้าวแล้วตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะทุกคน
ข้าว
เออก็คือว่าเป็นไงอ่ะแบบไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า
ของลองซอก่ๆเดี๋ยวก็ไปเจอกันตอนใกล้ๆทางเข้า
ใช โอเคค่ะบ๊ายบาย
ตลาดนะคะ ปิดกล้อง
หาย
ร้อนมาก
เรากำลังจะไปตึกแดงนะคะทุกคนเพราะที่นี่ร้อนมากๆ ดูแดด
ตอนนี้เราก็มาเดินข้างในนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมาก
ใช
แล้วก็จะเดิน่ทะลุไปตึกแดงเลย
ใช่ ค่ะ
ถ่ายให้ดูตึกแดงนะคะ
นี่ที่เราจะไปนะทุกคน ถ้าเขาสองคนก็คือใส่เสื้อแขนยาวกับอากาศที่
ร้อนมาก
ใช่ แล้วใส่เสื้ออย่างนี้ในแบบอืมอืม
แล้วเราก็เลยจะไปหนีเข้าตึกแดงนะคะ เพราะว่ามีแอร์แล้วก็แอร์ก็เย็นด้วย
ใช่ ใช่ แล้วก็ที่ตึกแดงมีของน่าดูเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ยืนหนึ่งเรื่องของแบบมือสองนะคะของดีๆคุณภาพดี
แล้วก็ แล้วก็วินเทจด้วย ใช่
เยอะ
เยอะ แล้วก็แต่ละคนก็คือแต่งตัววินเทจมากๆแบบว้าว ใช่ทุกคนเขาอยู่ในตึกแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อกับข้าวกันมาแล้วด้วยตัวของเขาเป็นอันนี้ก็คือไม่รู้ชื่ออะส่วนของวิวเป็น ของวิวของวิว
ผัดไทย นี่คือสถานที่ที่เราจะมานั่งกินข้าวกันนะคะ
ก็ถ่ายรอบๆโดดเดี่ยวมาก
วิวดีมาก อันนี้เหมือนเป็นชั้นเกือบบนสุดของตึกแดง
ทุกคนและนี่ก็คือวิวที่เรามานั่งกินข้าวนะคะ ก็คือสวยไหม
อันนั้นก็คือแบบจ้ะ ถ้าอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ มันไม่เห็นอะเอ๊ะ
กระจกกระจกมาถ่ายตรงนี้ อาหารแล้วปะ
ตรงนั้นแสงก็สวยนะ
ใช่ รปภ
อ้าว
ไม่ได้ลงรถเลย
<laughs> เรียบร้อย
ข้าวหนึ่งร้อยเอง
อืม <laughs> ระวังโดนระวังชนระวังชน ไอ้ฝั่งเนี้ย มันดูมีอะไร ทำไมเราดู happy จังวะเออชาวบ้านเขาอะ ไปดูตรงนู้นไหม
อ้อนเขาจะแนะนำร้านแว่นที่ถูกมาก
เฮ้ยมันเบลอร์อะ เอ้ย เข้าใช่อย่าลอง
ๆทำวงกลมเหรอสีชมพู
อยากให้เราวงกลมนะ
ถ่ายในกระจก เป็นไง
น่ารักเออเข้ากับชุด เข้ากับชุดนะ
เสียงหายอะค่ะรู้สึกว่าหัวเราะจนเสียงหายไปแล้ว
มัวแต่ขำ เอ้ย
เป็นไง
อุ้ย ได้นะเจ็ตสกีอ่ะ
เอ้ยอย่างเงี้ยเท่มันดูเข้ากันอยู่เธอ
อะไรเนี่ย
โจ
ว้าว ตอนนี้เราก็ซื้อของ ที่ต้องการเสร็จเรียบร้อย
ทุกคนเรามีเรื่องตลกเล่าให้ฟังเมื่อกี้เราซื้อเสื้อใช่ไหมคะ มันเขียนว่า หนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยสี่แถมหนึ่งเราก็คิดว่าเออเป็นตัวละยี่สิบห้าใช่ไหมคะ
สี่แถมหนึ่ง แบบสี่ตัวร้อยอย่างงี้
ใช่เราก็เลือกมาเยอะมากแล้วทีนี้มันเป็นอะไรที่แบบ
ใช้เวลาไปนานมาก
สรุปแล้ว เราเลือกมาจนกำลังจะจ่ายเงินเขามาบอกว่าสี่ร้อยสรุปแล้วตอนนั้นน่ะมันตัวละร้อยทุกคน
สี่ร้อยบาท แล้วแบบยื่นแบงค์ร้อยให้เขาอะ ช็อกมาก แบบ จนจนแบบคือตอนนั้นจะวางก็ไม่ได้หรือว่าจะไม่ซื้อก็ไม่ได้แต่คือตังค์ไม่มีนะตังค์ไม่มีจ่ายสี่ร้อย ก็เลยแบบมันมีราวหนึ่งที่เป็นราวแบบ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเออก็เลยไปเลือกนะคะ <laughs> เลือกแทนเพราะว่าต้องซื้อให้พี่เขาเนาะ
แล้วเราก็ให้อันนี้มา อายแค่ไหนอะคือแบบเงินก็ไม่มีแล้วไปดูตัวละร้อย
ใช่เหรอ
เรามาผิดทางวะเนี่ย
มันต้องอีกชั้นหนึ่งปะ
อ่าน่าจะอีกชั้นหนึ่ง
เอออายมากแล้วแบบเกรงใจพี่เขามากพี่เขาก็สะพับใส่ถุงให้อะไรเงี้ย
ใช่แต่พี่เขาดีมากนะคนเขาแบบเออไม่เป็นไรค่ะลูกค้าดูผิดกันได้ก็เลยแบบเออ
ใจดีมากนะคะ อืม
แบบหนุกนะคะ
ใครมาก็คือไป เอ่อเช็คสมองอะไรเรียบร้อยนะอย่าเบลอเหมือนเรานะคะ
เมื่อกี้คือทำหน้าไม่ถูกเลยทุกคน
จริงแบบ อ้าวใช่เหรอชั้นนี้เหรอ
เขาคิดว่าใช่นะ สิบบาท โจเอามาดูบุดูบุดูโดคิโอคิโยทำมาเลย
เอ
เฮ้ โอคิโดคิโย
วันนี้ได้อะไรมาบ้างเนี่ยบิว ได้โปสเตอร์ ไม่เห็นปะ
เสื้อ นะคะแล้วก็ได้ออกกำลังกายโดยการเต้น
ติ๊กต็อกใช่ค่ะวันนี้เหมือนมาทำงาน ก็ได้โปสเตอร์แวนแวนแวนโกะ
แวนโกะ
มาเป็นโปสเตอร์หนังเลย
ใช่ทุกคนแวนโกะนี่ใช่คนที่เขาแบบว่าอะไรนะ ผลงานที่มาปังๆตอนที่ตายใช่ไหม
ใช่
ว้าว งานเขาสวย
แต่ตอนที่เขาอยู่
เปิดเขาล็อก เขาล็อก
ทำไมวันนี้เป็นดวงซวยของเราจังวะประตูก็ออกไม่ได้นะคะ
แล้วเราต้องออกทางนี้ตอนที่เราเข้ามา
เออออกไปทางนี้แล้วก็ ออกออกประตูนู้นได้เปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทำไมวันนี้เราเบลอจังไงอี
วันนี้เป็นวันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วันของเราก็คือดวงไม่เข้าข้างนะคะ
ถ่ายไม่ทัน ตอนนี้เราก็เจอทางออกแล้วนะคะ เย้กับที่เดินหลงมาสักพักหนึ่ง ดีมาก
อุ้ยสวย
สวยอะ
คนนะคนนะ
วิววิวสวย
Yayee ก็สวย
วิวทิวทัศน์อะ
ว้าว
Yayee หันแล้วมองคนมองคนข้างหน้าด้วยนะ
คนเยอะมาก
เฮีย
ใส่กางเกงของเขาอีกแล้ว
เฮ้ย
มาแรง
เขาเขานึกว่าแบบว่าอะไรวะ เสื้อเนี่ยมันน่าจะหิตแล้วสรุปเป็นกางเกงของ Yayee นะคะ เราต้องแบบปิดหูปิดตาเดินไหมเพราะว่าเดี๋ยวเกิดกิเลสก็ถึงจะมองไงเราก็ไม่มีตังค์แล้วตอนนี้ก็ถึงจะมองไงเราก็ไม่มีตังค์แล้วตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น
ไอ จะเฉิงขน
เฮ้ยแสงข้างหลังสวยอ่ะเดี๋ยวลองหันหลังดูนะ ลองหันหลังนะ เออมีคนอยู่ข้างหลังพอดี ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปเอ๊ะกำลังเดินทางกลับ
ใช่
จะไปบี
และระหว่างกลับก็ดูของแล้วก็ของกิน
ที เอส เออใช่ใช่จะซื้อของกินกัน ถ้ากล้องสั่นยังไงขออภัยด้วยนะคะ <laughs> จะบอกว่า
ถ้าไม่ได้ยินก็
ไม่มีไม่มีคำแก้ตัวใดๆ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันตอนใกล้ถึงสถานี
อ๋อ โอเคก็ได้
หรือว่าเจอของกินโอเคค่ะ
อ่าตอนที่เราเจอของกินนะคะ
เฮ้ยท้องฟ้าสวยอ่ะไม่เห็นเฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันได้
สวยแต่หน้าเราดำมาก
ทุกคนเราได้น้ำมาแล้วนะคะ
แล้วนั่นอย่าเพิ่งปล่อยนะไม่ใช่ปล่อย อันนี้เราก็เจอทางออกแล้วนะคะจะออกจากจตุจักรแล้ว นี่เจอทางออกแล้วค่ะ กินน้ำนั่นเหรอ เอ้ยเราออกทางนี้
เราไปหาที่เย็นกินก่อนนะ
แต่ใช่เพราะว่า บี ที เอส เอาน้ำขึ้นกินไม่ได้แบบน้ำเราแบบยังเหลือเยอะอยู่เลย
รถรถ อยู่สะพานใหม่แล้วนะทุกคนแล้วเขาก็จะ
แยกย้าย
แยกกันกลับยา
กลับบ้านนะคะวันนี้
ใช่
สนุกมาก
มาเออ
ตอนนี้ก็โอ๊ยโทรศัพท์ เท่าไหร่หกโมงสิบหกนะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
สิบหก ไลค์
วันนี้
บ๊ายบาย
แขกรับเชิญก็จะพูดมากหน่อยๆแต่ว่า
ดีแล้วดีแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ว